รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้จักคิด และวิเคราะห์ ในรายการสอนคิดคณิตศาสตร์
สวัสดีครับพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูเบียร์กันครับ น้องๆครับ วันนี้เพื่อจะมาให้ดูอะไรกันครับน้องๆนู่นก็เส้นตรง นี่ก็เส้นตรง นั่นก็เส้นตรง อุ้ย เส้นตรงเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วถ้าพูดถึงเส้นตรงเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องของจุดกำเนิดเรื่องต่างๆ มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุม เรื่องของรูปทรง แล้วถ้าเป็นเรื่องของเส้นตรงเองล่ะครับ เราควรจะรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเส้นตรง มาดูกันครับ
รูปแบบของสมการเชิงเส้นสามารถเขียนได้สองแบบคือ หนึ่ง รูปทั่วไปของสมการเชิงเส้น สามารถเขียนได้เป็น ax บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงที่ a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง หก เอ็กซ์ บวก สี่ วาย บวก สอง เท่ากับ ศูนย์ เทียบสัมประสิทธิ์ รูปทั่วไปของสมการเชิงเส้นจะได้ a เท่ากับ หก b เท่ากับ สี่และ c เท่ากับ สอง ตัวอย่างที่สอง x ลบ ห้า y ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์ เทียบสัมประสิทธิ์รูปทั่วไปของสมการเชิงเส้นจะได้ a เท่ากับ หนึ่ง b เท่ากับ ลบ ห้า และ c เท่ากับ ลบ สาม โดยรูปทั่วไปของสมการเชิงเส้น a x บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ สามารถหาความชันได้จากลบเศษ a ส่วน b เช่น หก เอ็กซ์ บวก สี่ วาย บวก สอง เท่ากับ ศูนย์ จะได้ความชันคือ ลบ a ส่วน b เท่ากับ ลบ หก ส่วน สี่ ตัวอย่างที่สอง x ลบ ห้า วาย ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์ จะได้ความชันคือ ลบ a ส่วน b เท่ากับ ลบ หนึ่ง ส่วนลบ ห้า เท่ากับเศษ หนึ่ง ส่วน ห้า เอาละครับ แล้วก็จบไปกับการยกตัวอย่างของสมการเชิงเส้นรูปแบบที่หนึ่ง ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับสมการเชิงเส้นรูปแบบที่สองกันนะครับ รูปแบบมาตรฐานของสมการเชิงเส้น y เท่ากับ mx บวก c เมื่อ m คือความชัน และ c คือค่าคงที่ หรือจุดตัดแกน y ซึ่งรูปมาตรฐานของสมการเชิงเส้น น้องๆจะเห็นว่าตัวแปร m ซึ่งคือความชันของกราฟเส้นตรง ถ้า m เป็นบวก กราฟจะเอียงไปทางขวา และถ้า m เป็นลบ กราฟจะเอียงไปทางซ้าย ดังนั้นรูปมาตรฐานของสมการเชิงเส้นจะทำให้ง่ายต่อการสังเกตกราฟเส้นตรง ตัวอย่างเช่น y เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ บวก เก้า หมายความว่าความชันของกราฟเป็น ห้า และจุดตัดแกน y เท่ากับ เก้า ตัวอย่างที่สอง y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง x บวกสาม หมายความว่าความชันของกราฟนี้เป็นลบหนึ่งส่วนสองและจุดตัดแกน y เท่ากับสามครับ แล้วถ้าน้องๆอยากวาดกราฟของสมการเส้นตรงก็ทำได้ง่ายๆนะครับคือแทนค่า x เป็นศูนย์แล้วหาค่า y หรือแทนค่า y เป็นศูนย์แล้วหาค่า x ตัวอย่างที่หนึ่งสมการ y เท่ากับลบ หก x บวกสาม แทนค่า x เป็นศูนย์แล้วหาค่า y y เท่ากับลบหกคูณศูนย์บวกสาม y เท่ากับสาม ดังนั้นจุดตัดของกราฟนี้อยู่ที่ x ศูนย์ y สาม แล้วเรามาลองแทนค่า y เป็นศูนย์แล้วหาค่า x กันต่อดีกว่าครับ y แทนค่าด้วยศูนย์ ศูนย์ เท่ากับลบ หก x บวกสาม ย้ายลบหกกับบวกสามมาข้างหน้าก็จะได้เป็นเศษลบสามส่วนหก เท่ากับ x เมื่อทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับ x ซึ่งสมการนี้จุดตัดจะอยู่ที่ x เศษหนึ่งส่วนสอง y ศูนย์ นั่นเองครับ แทนค่าจุดศูนย์และสามและแทนค่าจุดเศษหนึ่งส่วนสองและศูนย์แล้ววาดกราฟก็จะได้เป็นอย่างรูปนี้นั่นเองนะครับน้องๆ แล้วถ้าโจทย์อยากรู้ว่าจุดใดบนกราฟอยู่ในเส้นตรงน้องๆก็สามารถลองตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับโดยการนำจุดนั้นไปแทนค่าในสมการเส้นตรงถ้าจุดใดๆนั้นอยู่ในสมการเส้นตรงเมื่อแทนค่าแล้วสมการจะเป็นจริงเช่นกราฟของสมการในข้อใดที่ไม่ผ่านจุดลบหนึ่งและสองจากโจทย์กำหนดพิกัดลบหนึ่งและสองความหมายว่า x เป็นลบหนึ่งและ y เป็นสอง ดังนั้น x กับ y ไปแทนค่าในสมการแต่ละข้อได้เลย จากช้อยคำตอบข้อหนึ่ง x เท่ากับลบหนึ่งอันนี้ผ่านจุดตัดแน่นอนครับ ข้อสอง y เท่ากับสองอันนี้ก็เช่นกันนะครับผ่านจุดตัดแน่นอน ข้อสาม y เท่ากับ สาม x ลบหนึ่งอันนี้เราลองมาแทนค่ากันดีกว่าครับซึ่งก็จะได้ y เท่ากับสามคูณลบหนึ่งลบหนึ่ง y เท่ากับลบสามลบหนึ่งลบลบเจอลบก็ต้องเป็นลบใช่ไหมครับ y ก็จะได้เท่ากับลบสี่เพราะ y ต้องเป็นสองสมการนี้จึงเป็นสมการที่ไม่ผ่านจุดตัดบนกราฟลบหนึ่งและสองแล้วข้อสี่ y เท่ากับ สาม x บวกห้าแทนค่าก็จะได้ y เท่ากับสามคูณลบหนึ่งบวกห้า y เท่ากับลบสามบวกห้าแล้วคำตอบก็จะได้เป็น y เท่ากับสองสมการนี้เป็นสมการที่ผ่านจุดตัดของกราฟนี้นั่นเองครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับ เส้นตรงก็คือเส้นที่ลากผ่านระหว่างจุดสองจุด และถ้าน้องๆอยากรู้ว่าจุดจุดไหนอยู่บนเส้นตรง ก็สามารถเอาจุดนั้นไปแทนค่าในพิกัด x กับ y ได้ และที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราอยากหาความชันของเส้นตรงนะครับ ถ้าเป็นในรูปแบบของสมการมาตรฐาน ความชันก็คือตัวแปร m แต่ถ้าเป็นในรูปแบบของสมการทั่วไป เราสามารถหาความชันได้จากลบ a ส่วน b ทีนี้ครับเรามาดูกันว่าโจทย์ที่มีความยากแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันครับ
ป้าชูศรีเลี้ยงหมูและไก่จำนวนเท่ากัน ป้าชูศรีนับจำนวนขาหมูและขาไก่รวมกันได้ เจ็ดสิบแปด ขา ถามว่าป้าชูศรีเลี้ยงไก่ไว้กี่ตัว เริ่มจากแทนค่าสมการไก่ x ตัวและหมู y ตัว x เท่ากับ y นำ y ไปไว้ข้างหน้า จะได้เป็น x ลบ y เท่ากับศูนย์ กำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่ง สอง x บวก สี่ y เท่ากับ เจ็ดสิบแปด น้องๆไม่ต้องงงนะครับ สอง และ สี่ มาจากไหน สอง คือไก่ ไก่มีสองขา สี่ คือหมู หมูมีสี่ขา สมการเลยจะได้เป็น สอง x บวก สี่ y เท่ากับ เจ็ดสิบแปด นำสมการที่หนึ่ง คูณ สี่ จะได้เป็น สี่ x ลบ สี่ y เท่ากับศูนย์ กำหนดให้เป็นสมการที่สาม แล้วเมื่อนำสมการที่สอง และสาม ที่กำหนดไว้มาบวกกัน จะได้เป็น หก x เท่ากับ เจ็ดสิบแปด เมื่อแก้สมการแล้วจะได้เท่ากับ x เท่ากับ สิบสาม ดังนั้นป้าชูศรีเลี้ยงไก่ไว้ สิบสาม ตัวนั่นเองครับ เอาล่ะครับ มาลองกันอีกโจทย์กันดีกว่า อัตราเข้าชมการแข่งขันฟุตบอล ระหว่างทีมเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาเป็นดังนี้ ผู้ใหญ่คนละ สองร้อย บาท เด็กคนละ หนึ่งร้อย บาท ปรากฏว่ามีคนเข้าชมทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน แล้วขายบัตรเข้าชมได้เงิน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดร้อย อยากทราบว่ามีผู้ใหญ่และเด็กเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้อย่างละกี่คน โจทย์สมการเชิงเส้นสองตัวแปร วิธีทำก็คือ หนึ่ง กำหนดตัวแปรให้ x แทนจำนวนเด็ก y แทนจำนวนผู้ใหญ่ สอง สร้างระบบสมการ x บวก y เท่ากับ หนึ่งหมื่น กำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่ง หนึ่งร้อย x บวก สองร้อย y เท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดร้อย กำหนดให้เป็นสมการที่สอง โจทย์สมการเชิงเส้นสองตัวแปร แก้ระบบสมการได้ดังนี้ x บวก y เท่ากับ หนึ่งหมื่น กำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่ง หนึ่งร้อย x บวก สองร้อย y เท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดร้อย กำหนดให้เป็นสมการที่สอง แล้วนำหนึ่งร้อย คูณกับสมการที่หนึ่งที่เรากำหนดไว้ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย x บวก หนึ่งร้อย y เท่ากับ หนึ่งล้าน เรากำหนดให้สมการนี้เป็นสมการที่สาม แล้วเราก็นำสมการที่สอง และสมการที่สาม ที่เรากำหนดไว้มาลบกันอีกที ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวก หนึ่งร้อย y เท่ากับ สองแสนหกหมื่นแปดร้อย จากนั้นนำหนึ่งร้อย ไปหาร สองแสนหกหมื่นแปดร้อย ก็จะได้เท่ากับ สองพันหกร้อยแปด ดังนั้นจำนวนผู้ชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครั้งนี้ มีผู้เข้าชมเป็นผู้ใหญ่และเด็กรวมกันได้ สองพันหกร้อยแปด คนนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ในการเขียนสมการเชิงเส้นสามารถเขียนได้สองรูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือรูปแบบทั่วไปและรูปแบบมาตรฐาน ถ้าเป็นรูปแบบทั่วไปเนี่ยสมการก็คือ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ แต่ถ้าเป็นรูปแบบมาตรฐานนะครับ y เท่ากับ mx บวก c โดย m คือความชันและ c เป็นค่าคงที่ หรือเป็นจุดตัดแกน y นั่นเองครับ เพียงแค่รู้วิธีคิดชีวิตก็ง่ายขึ้น แล้วกลับมาพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูเปียกกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ